สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จะมารีวิวค่ะวันนี้ไม่มีอะไรมากก็มารีวิว พอดีว่า เดือนเกิดเดือนที่แล้วเนาะแต่ว่าเพิ่งจะได้รับของขวัญ เนี่ยค่ะรับของขวัญจาก คุณผู้ใหญ่ใจดีที่หนึ่งนะคะเขาก็ ส่งไปรษณีย์มาเมื่อวานนี้เขาก็ ติ้งตองติ้งตองเราก็เอ้าไม่ได้สั่ง Lazada ก็ไม่สั่ง Shopee ก็ไม่สั่ง อะไรล่ะคะส่งอะไรคะคุณไปรษณีย์คุณไปรษณีย์ก็เลยว่าเอ๊ ของขวัญวันเกิดมั้งครับ เอ้าเหรอคะขอบคุณค่ะเสร็จรับปุ๊บปุ๊บเสร็จก็เลยว่าอ่ะ จะมา รีวิวให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆชมนะคะว่าผู้ใหญ่ใจดีที่หนึ่งเขาให้อะไร ในเนื่องในโอกาสของขวัญวันเกิดหรือว่าคืนกำไรให้ลูกค้านี่แหละค่ะเพื่อนๆเราจะมาดูพร้อมๆกันนะคะ แต่ว่า ปีนี้โชคดี หลายหลายอย่างเลยค่ะเพื่อนๆเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ มีโทรศัพท์กิ้งขอเชิญคุณพี่จันทนานะคะ มา นวดหน้าฟรีนะคะเพราะว่าเราจับรางวัล แล้ว ได้ชื่อคุณพี่ก็เลยจะเชิญมานวดหน้าฟรีค่ะคุณพี่ ไม่พลาดค่ะของฟรีพี่น้อยจัดไปไปนวดมาแล้วค่ะใสปิ้งเลยค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้ว เมื่อวานนี้ก็มาอีกค่ะ เลยว่าอะ เลยจะมารีวิวว่าผู้ใหญ่ใจดีเขาให้อะไรเนาะ ทีนี้นี่ค่ะ อะไรนี่ อะไรนี่วะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ กระเป๋า สีสันสวยงามนะคะ สีดำค่ะสีดำก็โอเคนะคะสีดำไม่เลอะง่ายดีแล้วก็แข็งแรงอยู่ใส่ของไปช้อปปิ้งตลาดซื้อผักซื้อผลไม้ได้อยู่ค่ะ ช่วง ตอนนี้ก็ภาวะลดภาวะโลกร้อนเนาะรักโลกค่ะ ก็โอเคค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูผู้ใหญ่ใจดีเขาให้อะไรของขวัญวันเกิดปีนี้นะคะ นี่ค่ะ ติดแม็กตึ๊ดๆ ช้อปปิ้งไปตลาดช้อปปิ้งไปที่ทำงานได้ นี่ค่ะ ก็ มารีวิวให้เพื่อนๆดู นี่ค่ะก็สำหรับ คลิปนี้นะคะไม่มีอะไรมากเลยค่ะมาโชว์เฉยๆค่ะเพื่อนๆก็ยังไงก็อย่าลืมฝาก ติดตามนะคะช่องพี่น้อยคนรักหมา กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพี่น้อยด้วยนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณนะคะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ